พูดแบบแรกๆเลยนะฝนขึ้นมาเมืองไทยตั้งแต่อายุสิบหกปี เพราะว่าทำไมถึงขึ้นมาเมืองไทยอ่ะแม่ พ่อแม่มีตีหนี้อยู่มีมีมีพี่น้องหกคนแม่แม่ฝนอะขายกล้วยทอดพ่อไม่ได้ทำงานแม่ขายกล้วยทอดอย่างเดียวทีนี้พี่พี่น้องก็เขาเรียนสูงใช้เงินเยอะแม่ก็เลยไปยืมเงินเขามาแบบเที่ยเลยอ่ะทั้งหมู่บ้านเลยอ่ะไปเอาโน่นไปเอานี่อะไรอย่างเงี้ยอ้าวใช้ใช้นี่ไม่หมดอ่ะทีนี้ผมก็อยู่ไม่ได้แล้วเป็นพี่คนโตเนาะก็เลยขึ้นมาที่เมืองไทยขึ้นมาเมืองไทยอันแรกๆนะงานแรกก็คือเป็นแม่บ้านทุกคนได้แค่เดือนละสามพันห้าอ่ะเดือนละสามพันห้านะ ทำงาน ทำงานแบบ เอ่อนอนอนประมาณเที่ยงคืนเตอตีห้าน่ะอ่าทำงานบ้านน่ะแต่ว่าตอนนั้นแรกๆก็คือยังเก็บเงินได้อยู่ยังเก็บเงินได้อยู่นะ
อืม
เรายังไม่เก่งอ่ะคุยภาษาไทยก็ไม่ได้เออใช้โทรศัพท์ก็ยังไม่เป็นไปกับเพื่อนก็เออยังไม่เก่งยังเก็บเงินได้อยู่นะสามพันห้าน่ะแต่ส่งบ้านให้อยู่อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่มาน่ะเออเราก็เลื่อนเลื่อนที่อยู่แล้วเลื่อนเลื่อนแบบว่ารู้เรื่องขึ้นแล้วทุกคนทีนี้ผมก็แบบเออติดติดผู้ชายแล้วก็แบบว่าคบกับผู้ชายแล้วก็แบบไปเที่ยวเพื่อนอะไรเงี้ยเก็บเรื่องเก็บเงินไม่ได้แล้วอ่าค่าพาสปอร์ตก็มาอะไรก็มา ทีนี้ที่บ้านนี่ก็ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆงานก็แบบว่าย้ายไปย้ายมาย้ายไปย้ายมาน่ะเนาะไม่ได้ แบบว่าได้แล้วหมื่นได้แล้วหมื่นห้าไม่เคยได้สักทีอะทำงานโรงงานแล้วก็ทำงานร้านอาหารนะทำงานทุกอย่างน่ะไม่เคยได้เดือนละหมื่นเดือนละหมื่นห้าไม่เคยได้เลยได้แค่เยอะสุดก็คือเจ็ดพันห้าเจ็ดพันแปดพันอะไรเงี้ยทีนี้ผมก็แต่งงานแต่งงานเสร็จแล้วก็ได้ลูกหนึ่งคนส่งกลับบ้านส่งกลับบ้านแล้วก็ไปไปที่บ้านใช่ไหมไปขายก๋วยเตี๋ยวไปขายก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็ขึ้นมาใหม่สุดท้ายก็มาอยู่ที่ตลาดบางกะปินะตลาดบางกะปิ ตอนแรกก็คือขึ้นมาแบบว่าไปขายหมูเป็นลูกจ้างเขาได้วันละสามร้อยห้าสิบทุกคน แต่ว่าอยู่ไปอยู่มาอยู่ไปอยู่มาก็คือได้ลูกอีกสองคนทีนี้หนี้เก่าก็ไม่หมดหนี้ใหม่ก็ขึ้นมาโอ้แปลว่าหนี้เยอะมากเวลาไปคลอดลูกก็คือเพราะว่าแฟนแฟนหนูอ่ะ เขาหางานไม่ค่อยได้เราก็เวลาไปคลอดลูกใช่ไหมเราก็ไปหางานตัวเองอ่ะ ไปไปไปยืมเงินเพื่อนอ่ะไปขอช่วยเหลืออ่ะไปค่ารักษาพยาบาลคลอดลูกแทบไม่มีเลยอ่ะไปขอยืมเงินโทรทั่วเลยโทรเพื่อนโทรแบบว่า อ่าโทรย่าๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครช่วย แต่ว่าคนที่มาช่วยก็คือคนอื่นค่ะคนอื่นทีนี้ผมก็ได้ลูกมาแล้วสองคนกลับบ้านมา ลูกโตนิดนึงก็ไปขายหมูอีกทีนี้แบบว่า ถ้าเป็นตลาดบางกะปิก็คือมันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมเขาปิดตลาดทั้งตลาดเลย ตกงานไปเลยอ่ะแฟนก็ตกงานผมก็ตกงานไม่รู้จะทำไงแล้ว เครียดมาก แฟนก็ไปตีคำพนันอีก ไม่มีอะไรเหลือ นะคะผมก็ขายอาหารพม่านิดหน่อยขายตามน้ำพริกพม่านิดหน่อยแต่ว่าไม่เหลือนะคะทุกคน สิ้นเดือนน่ะ คนที่ทวงหนี้น่ะโทรมาว่า สวัสดีค่ะฝนเมื่อไหร่จะให้หนี้เอาเอาเท่านี้เท่านี้ได้ไหมให้ก่อได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าเธอไม่ให้นะฉันจะไปแจ้งตำรวจแล้วก็ขึ้นเฟซโฆษณาว่าเธอเป็นคนโกหกอะไรเงี้ย
อือฮึ
ผมกลัว ผมคิดว่าผมจะอยากตายอ่ะอยากตายมากผมตายดีกว่า ผมอยากตายดีกว่าลูกก็ร้องไห้หิวข้าวไม่มีข้าวกินอีกคนนึงก็หิวนมไม่มีนมกินทุกคน เอาน้ำข้าวอ่ะมาเทแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง
อือฮึ
เทขวดนมนะให้เขาดื่ม ดื่มเยอะๆก็ลูกท้องเสีย ทีนี้ อยู่ไปอยู่มาก็เครียดมาก ผมก็เลยกินยาเบื่อหนูหนึ่งครั้ง ยาเบื่อหนูหนึ่งครั้งมันไม่ตายแฟนก็มาเจอข้าวอีก อันนี้ก็ยังไม่ตายอีกก็อยู่ไปอยู่มาอีก โอ้โหสารพัดทุกคน ลูกโครงการอ่ะเขาแบบปอดติดเชื้อเข้าโรงพยาบาลอ่ะปอดติดเชื้อ ไม่มีเงินใช้ เวลาไปโรงพยาบาลอ่ะใช้เงินอยู่แล้วนะคะ เครียดมากค่ารักษาพยาบาลอ่ะเกือบประมาณ หกหมื่นอ่ะหกหมื่นอ่ะไม่มีเงินให้เขาอ่ะ ผมก็ไม่มีแฟนก็ไม่มีจะไปเอาเงินที่ไหนไปยืมเงินก่อนขอร้องเขามายืมเงินนั่นแหละนี่ก็เลยขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆถึงห้าแสนอ่ะ อันนี้ก็คือถุงเฉยๆนะไม่ไม่มีอันนั้นดอกเบี้ยนะยังไม่รวมกับดอกเบี้ยนะห้าแสนนะทุกคน นะทีนี้ <laughs> ผมก็ฆ่าตัวอีกหนึ่งครั้งหนึ่งพอโพคอตายน่ะผมก็ขึ้นเก้าอี้ใช่ไหมผมก็ขึ้นเก้าอี้ลูกคนเล็กอ่ะอยู่อยู่ในที่นอนเขาก็นอนอยู่ลูกคนโตอ่ะเขาก็ก่อลูกคงอะไรนะคงกันไว้เขาก่อไว้นะแม่ทำอะไรอ่ะเนี่ยเขาก็มองอยู่ เขาน้ำตาไหลนะลูกคนโตนะแม่ทำอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยกำลังจะตายนะคะกำลังจะตาย นะคะทีนี้ ยังไม่ตาย <laughs> แฟนก็มาเจอเข้าอีกล็อกประตูไว้เขาก็เลยถีบเข้ามาล็อกประตู ที่เข้ายังไม่ตาย ทีนี้ไม่ตายใช่ไหมฉันไม่ตายใช่ไหมฉันไม่มีโอกาสตายใช่ไหม เครียดค่ะเครียดเล่นโทรศัพท์ค่ะ เครียดร้องไห้ด้วยเล่นโทรศัพท์รุ่นเล่นโทรศัพท์ด้วยทีนี้ผมก็เลยมาเจอแอปนี้แอป Droprich ไม่รู้จักแอป Droprich นะเขาขึ้นเฟซไว้ว่ามีคนขึ้นเฟซไว้ว่าแอป Droprich นี่ค่าใช้จ่ายของลูกก็พอส่งที่บ้านได้ด้วยแล้วก็โบนี่ได้ด้วยแล้วก็ส่งให้แม่ได้ด้วยอะไรเงี้ยค่าใช้ค่าห้องก็พอเฮ้ยตรงกันกับฉันนะเนี่ยฉันอยากทำมากเลยงานอะไรอะเนี่ย เพราะว่า เออบอกว่าไม่ต้องส่งของอะไรก็สนใจไปถามเขา เขาก็โพโพโค้ดให้อะไรให้เรียบร้อยทีนี้ฝนถามว่าอยากมีรายได้ต้องทำไงอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันต้องมีโค้ดมันต้องมีลิงก์ แต่ว่าฝนไม่มีเงินนะคะเพราะว่าฝนก็อยากมีโค้ดอยากมีลิงก์ฝนฝนอยากซื้อของแต่ว่าไม่มีเงิน รออีกประมาณสามเดือนอะรออีกอะ แต่ว่านั่งคิดอยู่นะถ้าไม่มีเงินแล้วเข้ามานะมันจะโดนหลอกไหม ใช่หรือเปล่า
อืม
มันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่หรอ ยิ่งไม่มีด้วยยิ่งเข้ามานะถ้าดุงโกงไปทำไงอะอะไรอย่างเงี้ยคิดอยู่เนี่ยแต่ว่าอยู่ไปประมาณสามเดือนเลยบอสอยู่ไปอยู่
อืม อืม
มาไม่ได้แล้วหนูเห็นพี่โนก็ได้พี่ทีก็ได้หลายๆคนก็ได้พี่โนก็คือเขาไปซื้อของไอ ของอร่อยๆให้ลูกกินแล้วก็ไปอะไรนะซื้อทองเสร็จแล้วก็ไปไปไหว้แม่อะไรเงี้ยหนูเห็นแล้วก็หนูอยากได้อ่ะหนูอยากได้ ไม่ได้แล้วหนูก็เลยวิ่งไปหาคนที่สมัครไว้วิ่งไปหาอีกทีนึง ทีนี้เราต้องเปิดบิลยังไงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไปถามเขาทีนี้ผมก็อยากซื้อของประมาณสี่ชิ้น นะคะ มันต้องใช้เงินไม่มีเงินเลยทีนี้ผมก็ไปหาเงินแล้วเนี่ยไปขอยืมเงินเพื่อนไม่มีใครให้แล้วก็ไปขอยืมเงินญาติๆไม่มีใครให้เพราะว่าอะไรอะเราไม่มีเงิน ไม่มีเงินไม่มีงานไม่มีใครเชื่อนะไม่มีใครให้เลยนะเขามองหน้าแบบนี้ เธอจะเอาเงินเท่าไหร่ ฉันขอได้ไหมประมาณหกหกเจ็ดพันอะไม่มีแต่ว่าเขาที่จริงแล้วเขามีนะเขาเขาไม่อยากให้ฝนเขาไม่อยากให้ฝนเขาคิดว่าเออฝนอะเดี๋ยวไม่หยอดใจอะไรเงี้ยไม่มีใครให้จนกว่าฝนจะจะได้เข้ามาในดอกเบี้ยนะ ทีนี้ฝนก็เครียดมาก ลงไปตลาดค่ะลงไปตลาดลงไปตลาดเสร็จแล้วก็ ก็โชคดีค่ะ มี ฟูไปเห็นคงอะไรนะมูลนิธิของกะเหรี่ยงอ่ะเขามาบริจาคอะไรก็ไม่รู้ฟูไปยกมือไหว้เขานะสวัสดีค่ะพี่เอ่อช่วยฝนหน่อยได้ไหมเพราะว่าฝนลำบากมากค่ะไม่มีข้าวกินลูกๆก็ไม่ไม่มีไม่มีข้าวกินสักเม็ดอะไรอย่างเงี้ย กินเอ่ออะไรอะไรนะค่าห้องก็ไม่มีพี่พี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหมแต่เขาไม่เชื่อนะเขาไม่เชื่อ นะคะเขาก็เลยมาดูที่ห้องฝน ลำบากจริงหรือเปล่า อ่า เขามาดูที่ห้องฝนประมาณมาประมาณสามสี่คนเออลำบากจริงนี่หว่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาให้ประมาณข้าวสารมาม่าอะไรเงี้ยเอ่อเสื้อผ้าของรุ่นเล็กน้อยเขาก็มาให้ค่ะแล้วก็เอามาให้เอามาให้เงินประมาณสามพัน พันห้ากะผมก็ไปซื้อนมให้ลูก พันห้าเนี่ยเหลือพันห้าเหลือพันห้าไม่พอนะคะ ผมก็ไปลงไปที่ตลาดบางกะปิอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งโชคดีที่เราไปเจอแกบอะไรนะ อ่ ไปกู้ปล่อยกู้เงินอ่ะคนที่คนที่ไปยืมเงินให้อ่ะอะไรเงี้ยผมก็ไปกู้เงินมาค่ะหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นนะ หนึ่งหมื่นเขาเอาดอกเบี้ยสามพันเดือนละสามพันเพราะว่าอะไรอ่ะช่วยโควิดเขาก็รู้ตลาดบางกะปิปิด เขาก็เอา ดอกเบี้ยเยอะมาก ผมก็ไปเอามันนะคะผมก็ทีนี้ผมก็เลยไปเอาอะไรนะไปซื้อของ sleeping mask กับ บาโลเซ่ค่ะสี่ชิ้น sleeping mask กับบาโลเซ่สี่ชิ้นนะคะ ผมก็ใช้มา ใช้ไปใช้มาใช้ไปใช้มาผมยังไม่ได้ไปฟังบอสไลฟ์สดนะเพราะว่าอะไรอ่ะผมกลัว เขาก็ซูมมานะตอนนั้นน่ะบอสก็ ใส่เสื้อขาดๆอ่ะแล้วก็ฝุ่นก็หยุดหยุดมีหนวดด้วยตอนนั้นน่ะ <laughs> มีหนวดด้วยนะคะใส่เสื้อสีขาวๆหนูจำได้อยู่นะหนูกลัวมาก หนูกลัวบอสพูดอะไรไม่รู้บอสเสียงดังด้วยไม่ฟังอ่ะไม่ฟังหนูดื้อนะคะ อ่า อยู่ไปประมาณสามเดือนไม่มีงานไม่มีรายได้เข้ามา แต่ว่าทำอยู่นะทำอยู่นะแต่ว่าขึ้นเฟซอยู่ขึ้นเฟซยังไงรู้ไหมขายแต่สินค้าเราเหมือนขายสินค้าเราโฆษณาสินค้าเราเหมือนเราไม่รู้จักวิธีทำอ่ะไม่มีรายได้เข้ามา อ่ะทีนี้ผมก็เลยลงไปตลาดบางกะปิไง รายได้แรกนะรายได้แรกนะผมจะบอกนะรายได้แรก ผมก็เลยเดินไปตลาดบางกะปิเพื่อนผมน่ะเรียกมาว่ามันนุ่ยหน่อยหน้าเธอน่ะใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่าใช้ sleeping mask เขาก็อยากใช้ ผมบอกว่าไปขายไปเอาที่ไหนอะไรเงี้ยขายไหมผมว่าไม่ขายและดาวน์โหลดอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เขาก็เลยเอาหนึ่งชิ้นไปเงินที่เข้ามาประมาณแปดร้อย ผมดีใจมาก เพราะว่าฝนต่างน้ำพี่ไม่ได้ขนาดนี้อันนี้เงินที่เข้ามาเดินมาแค่ตลาดบางกะปิเดินมาแค่ตลาดบางกะปิเงินที่เข้ามาไม่ได้ทำอะไรเลยลูกค้าช้อปปิ้งเองเงินที่เข้ามาแปดร้อยฝนดีใจ เงินที่เข้ามานี่ฝนยังไม่อยากอยู่เฉยๆนะคะฝนตะโกนใส่ว่าเฮ้ยฉันเงินที่แปดร้อยเว้ยฉันเงินที่แปดร้อยไปดีใจอ่ะผมก็มองนะคนตลาดบางกะปิก็มุมมองเลย เธอเขาบ้าหรือเปล่าเนี่ยเสียงดังอะไรก็ไม่รู้กลางตลาดบางกะปิเลย แต่ว่าเขาเจ้ามองอยู่แล้วนะฝนได้จริงหรือเปล่าเขาก็เจ้ามองอยู่ตลอดนะเออฝนจะทำอะไรต่อไปอะไรเงี้ยเออฉันจะคอยดูได้จริงอะไรเงี้ยทีนี้ฝนไม่ได้แล้วฝนวิ่งไก่กลับบ้าน วิ่งกลับบ้าน <laughs> ผมก็เลยฟังไลฟ์บอสอีกทีหนึ่ง ไลฟ์หนึ่งอ่ะ ผมก็ไปฟังประมาณสี่ห้ารอบนะคะไม่เข้าใจภาษาไทยเลยฟังซ้ำฟังซ้ำฟังซ้ำคำไหนที่ไม่เข้าใจผมก็จดไว้ไปแปลที่ Google อะไรนะ อ่าเทเลเทเลซันอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไปแปลมาค่ะ สี่ห้ารอบนะ ทีนี้ผมก็รู้แล้วขึ้นเฟซยังไงคุยกับลูกค้ายังไงแล้วก็ลูกค้าเข้ามาแล้วเราต้องไปส่งที่ไหนเข้ากรงไหนรู้แล้วถ้างั้นลงมือลงมือทำเต็มที่ค่ะ ผมไม่หยุดนะคะลงมือทำเต็มที่ ฝนศึกษาเช้ามืดเลยนะคะลงมือทำเต็มที่ เดือนแรก เดือนแรกก็เข้ามาแบบยังไม่เยอะนะเพราะว่าฝนตามน้ำพี่อยู่ งานทำคู่แก่ดอกเบี้ยด้วยแต่ว่าฝนเข้าใจแล้วนะฝนลงลงมือทำเฉยๆแต่ว่ารายได้ยังไม่เยอะ ตอนนั้นก็คือรายได้เข้ามาแค่เดือนนึงน่ะประมาณเจ็ดพันแปดพันเออสามหมื่นสี่หมื่นเยอะที่สุดก็คือประมาณสามหมื่นอ่ะไม่เคยได้แสนหนึ่งเลยนะ แต่ว่าทำอยู่ไม่ค่อยมีรายได้ ฝนก็ในเฟซอ่ะขึ้นน้ำพริกบ้างขึ้นอาหารพม่าบ้างขึ้นอะไรงานงานดอกเบี้ยบ้างขึ้นรายได้บ้างอะไรเงี้ย แต่ว่ามันไม่ไปสักทีอ่ะ คุณคุณในเฟซเข้ามาดูว่าเฮ้ยฝนเธอทำอะไรอ่ะเนี่ยขายน้ำพริกหรือว่าขายทำดอกเบี้ยทำอะไรอ่ะเนี่ยเขาก็งงนะเขาก็งง ผมก็นั่งคิดอยู่เนี่ยเออจริงลูกจริงจริงจริงด้วยเพราะว่าเฟซฝนนี่เหมือนขยะเลยอ่ะเพราะว่ารวมกันเยอะมากเลยไม่ไม่ใช่ดอกเบี้ยอย่างเดียวอ่ะรวมกันเยอะมาก ทีนี้ อ่า พี่อีก็โทรมาบอกว่า มันมีมันมีงานที่จะไปนะ จะไปล่องเรือกันอ่ะจะไปล่องเรือกันงานที่จะมางานที่จะไปเธอไปไหมถ้าเธอไปก็เธอชีวิตเนี่ยเปลี่ยนทั้งชีวิตเลยนะถ้าเธอไปเลยจะได้มีภาระแล้วก็จะได้แบบภาระได้สวยๆจะได้ไปถ่ายรูปกับบอสจะได้ไปถ่ายรูปกับคนที่มีรายได้หลายๆคนอะไรเงี้ยผมดื้อผมไม่อยากไปอ่ะ เออถ้าเธอถ้าเธอไม่ไปนะลูกเธอน่ะเธอให้กินน้ำพริกตลอดไปไหมเธอลองเธอลองคิดดูอะไรเงี้ย เออฉันไม่ไม่อยากให้กินน้ำพริกว่ะลูกฉันก็คือฉันอยากให้กินอาหารอร่อยอร่อยอะไรเงี้ยเออตัดสินใจไปอ่ะวันนั้นผมก็ตัดสินใจไปเลยนะคะ ตัดสินใจไปคืนนั้น ผมใส่เสื้อแบบไม่เคยใส่เสื้อแบบสวยๆแล้วก็ถือแก้วไวน์แบบแผ่นๆอ่ะเออถือแก้วไวน์นะคะแล้วผมก็ไลฟ์สดแล้วก็ลงเฟซนะคะ มีคน คนที่สนใจคนที่แบบว่าเจ้ามองอยู่ตลอดอ่ะเขาเข้ามาที่เฟซเราใช่ไหมเราเปลี่ยนใช่ไหม เฮ้ยทำงานอะไรอ่ะงานอะไรอ่ะไปไหนทำไมสวยจังไปไหนไปกับใครอุ้ยไปงานโหลลาจะเลยงานอะไรอะไรเงี้ย ทีนี้ ตั้งแต่เช้านะ เมสซี่จะฝูงไฟไหม้เลยค่ะทุกคน นะทีนี้ทำไมถึงไฟไหม้รู้ไหมคะตอนแรกน่ะ รูปโปรไฟล์ของโฟนอ่ะโฟนก็ขึ้นเฟซไว้ไอ้ลูกๆสามคนอะไรเงี้ยเต็มหน้าจอเลยไม่ใช่ลูกโฟนคนเดียวนะ นะคะอ่ะ พี่อีบอกว่า เธอต้องเปลี่ยนโปรไฟล์อะไรเงี้ยโฟนก็เปลี่ยนโปรไฟล์ที่กล้องกล้องช่างอะไรนะช่างเขาถ่ายรูปให้อ่ะ โฟนก็เปลี่ยนโปรไฟล์ทันทีเลยค่ะโปรไฟล์แรกที่โฟนถือแก้วไวไว้อ่ะโอ้โหทุกคน เดือนนั้นนะ คนลุกแค่เปลี่ยนโปรไฟล์นะคะ เดือนนั้นน่ะฝนได้เดือนแรกแสนสองเลยนะคะทุกคน แค่เปลี่ยนโปรไฟล์แบบเขาดูแล้วก็ เอ่อมั่นใจยังไงอ่ะ เขาดูโปรไฟล์แล้วก็อยากคุยด้วยอะไรเงี้ย อ่ะ อยากทำด้วยทำงานอะไรทำงานอะไรทำงานอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ ฝนก็ได้มาประมาณแสนสองใช่ไหมฝนยังไม่ได้ซื้ออะไรนะฝนก็ไม่รู้ทำไงฝนก็โทรไปหาพี่อีนะคะ พี่ตอนนั้นก็คือฝนยังไม่ได้สนิทกับบอสเพราะไม่กล้าคุย ยังไม่ค่อยสนิทกันนะคะฝนก็โทรไปหาพี่อีฝนต้องทำไงอ่ะเรามี มีเงินประมาณแสนกว่าแล้วฝนต้องทำยังไงฝนต้องใช้เงินยังไงคะฝนใช้เงินไม่เป็นนะ ฝนใช้เงินไม่เป็นฝนจะใช้ยังไงอ่ะฝนใช้เงินไม่เป็นนะคะ เอ่อ ทีนี้น้องน้องโบก็ไปซื้อโทรศัพท์น้องโบก็ไปซื้อโทรศัพท์ ไอโฟน ผมก็ไปด้วย ผมก็ไปด้วยนะคะ จบเปียงก็คือมันคืออะไรรู้ไหมคะตอนที่เขาไปซื้อโทรศัพท์อ่ะ วันนั้นเจอแกบอสนะยังไม่รู้ไม่ค่อยรู้จักบอสเลยนะ เขาไปซื้อแต่ผมไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะเขาไปซื้อกระเป๋า เขาไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็ไปซื้อ ไอโฟน ผมไม่ได้ซื้อผมก็ไปไปถ่ายรูปให้เขาแล้วก็ไปจ่ายกระเป๋าให้เขา บอสบอกว่าดูไว้เลยนะดูสีไว้เลยนะเดี๋ยวก็เธอจะมาเอาเธอจะเอาสีอะไรเลือกไว้เลยนะคุณจำไว้คุณจำไว้นะคะตั้งแต่วันนั้น ผมแบบ ฉันจะทำให้ได้ ฉันสักวันหนึ่งฉันซื้อ ไอโฟน ให้ได้ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ได้เหมือนพวกพี่ๆเขา ฉันทำให้ได้อะไรเงี้ยผมก็เก็บไว้ ผมก็แบบไม่เคยหยุดทำนะคะทุกคน ตั้งใจทำแล้วก็ทำมาเรื่อยๆผมไม่เคยขี้เกียจนะคะแล้วก็ไปฟาร์มไลฟ์บอสลงมือทำแล้วก็ ไปไปซื้อทองแล้วก็ไปซื้อ ไอโฟน ขึ้นแรกนะคะ ทีนี้ คนที่เจ้ามาอยู่ตลอดก็คือเขาก็เข้ามาในเฟซเราอุ๊ยเมื่อวานนี้ยังตามน้ำพี่อยู่เลยทำไมวันนี้ไปซื้อ ไอโฟน ไปซื้อทองไปเอาเงินที่ไหนอะไรอย่างนี้ไปเอาเงินที่ไหนเธอทำอะไร นะคะตกใจแล้ว ตกใจแล้วอยากทำบ้านอยากทำบ้านอยากทำบ้านมีคนเข้ามาเพี้ยนเลย นะคะผมเป็นแม่ลูกอ่อนผมก็สนับผมเป็นแม่ลูกอ่อนผมน่ะเอ่อทำงานทำงานดรอปแบบว่าเออไม่ต้องสต็อกของอะไรเงี้ยผมก็แบบจำภาษา อ่ะโฆษณาเรื่อยๆแล้วก็แบบว่าคนที่เจ้ามองอยู่ฝนตลอดอ่ะคนข้างๆฝนอ่ะเป็นเพื่อนเพื่อนที่ ฝนไปยืมเงินอ่ะขอทำบ้านสิขอยืมเงินมาสิอะไรเงี้ย ได้สิแต่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรนะเออได้สิได้ได้อะไรเงี้ยคนที่ไปยืมเงินที่ไม่ให้ฝนนะคนที่ดูถูกฝนนะอันนี้ก็คือขอทำบ้านสิทำบ้านสิมันต้องทำยังไงสอนทำบ้านหน่อยอะไรเงี้ยอ่ะ ทีนี้ผมก็ไปเดินตลาดบางกะปิ นะคะตลาดบางกะปิผมก็ใส่ใส่ทองแล้วก็ใส่สร้อยใส่แหวนใช้ iPhone นะคะใช้ iPhone อันนี้ผมไม่ได้อวดนะคะผมเล่าให้ฟังเฉยๆได้เดินไปตลาดบางกะปิเขาก็มองอุ้ยไปทำอะไรอะทำไมขอขอเธอเหลืองแล้วก็แขนเธอเหลืองจังไปทำอะไรทำอะไรอะไรเงี้ยทำอะไรเขาก็อึ้งไงเขาก็เคยเห็นฝนลำบากไงอยู่บางกะปิอะลำบาก อันนี้ก็คือฝนใส่ทองแล้วก็จ่ายจากไอโฟนด้วย แม่ค้าตลาดบางกะปิธรรมดาธรรมดาแล้วก็ คงขายน้ำพริกธรรมดาแม่ลูกอ่อนจากไอโฟนอ่ะเขาแบบว่าอึ้งเนี่ย เวลาฝนจ่ายเงินใช่ไหมฝนไม่ได้จ่ายเงินสดนะคะทุกคนฝนใช้ฝนสแกนจ่ายค่ะกลัวว่ากลัวว่ามีคนไม่รู้ว่าฝนใช้ไอโฟนอะไรอย่างเงี้ยอ่า นั่นแหละ เขาก็เลยจ้องมองอยู่ตลอด ทีนี้ผมก็ อ่าสนิทกับบอสแล้วก็ไปคุยกับบอสมีมีอะไรยังไงไม่เข้าใจก็ไปคุยกับบอสค่ะบอสก็อ่าเสนออย่างงู้นอย่างนี้ผมก็ทำตามบอสทุกสิ่งทุกอย่างไปซื้อ iPhone สิบสี่ผมก็ไปซื้อแล้วก็ไปซื้อกระเป๋าเบนเนก็ไปซื้อไปซื้อนะคะผมก็ทำไปทำมาเนาะประมาณหนึ่งปีกว่าๆจะสองปีแล้วผมก็ได้มา ประมาณสองล้านเก้านะคะทุกคน ผู้พี่คิดว่าคุ้มไหมคะ ผมคิดว่าคุ้มมากเลยนะคะสำหรับผมเนี่ยโคตรดีใจมากเลยนะคะมาเจอกับดอกบริดมาเจอกับบอบอบอเนี่ยค่ะแล้วก็มาเจอกับผู้พี่ๆผมคิดว่า โชคดีมากค่ะถ้าผมไม่ได้มาเจอกับดอกบริดนะคะ ทุกวันนี้ผมก็จะอยู่ยังไงลูกๆผมจะอยู่ยังไง แล้วก็แม่ผมพ่อผมจะอยู่ยังไงผมก็ไม่กล้าคิดนะคะ ทุกวันนี้หนูพ่อแม่ หนูทำจะ Happy Birthday ให้ทำวันเกิดให้ พ่อแม่มีแต่รอยยิ้มมีความสุขผมก็ดูแล้วว่าผมมีความสุขมาก ผมมีความสุขไม่ใช่มีความสุขคนเดียวหลายๆคนมีความสุขไปด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้ทำดอกนี้ก็ผมก็ไม่ได้ได้มาแบบนี้นะคะทุกคน นะคะ หนูไม่ได้สอนนะคะผมก็ไม่ได้เก่งตอนแรกผมเข้ามาผมก็ไม่ได้เก่งเล่นโทรศัพท์ก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นเห็นไหมคะผมก็แบบ ทำตามที่บอสบอกทุกอย่างแล้วก็ศึกษา แล้วก็ลงมือทำแค่นั้นเองนะคะทำเยอะๆทำเยอะแล้วก็ศึกษาเยอะ แล้วก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ บอสจบแล้ว